สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกยางทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้มารายงานราคายางล่าสุดประจำวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยไปรับชมรับฟังข่าวเลยค่ะ น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ปรับตัวขึ้น หนึ่ง บาทค่ะ เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางข้น ต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาดประจำวันนี้นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท สิบห้า สตางค์ต่อกิโลจ้า ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท หกสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย